โอ้ น้ำพริกปลาร้าของโปรดซะด้วย อ้ามเลย อือหือปลาร้าหอมจริงๆเลย อ่ะมิวพาใครมาแล้วลูก
อ๋อ นี่วันครับ แฟนผมเองครับ
อ่ะลูกสะใภ้แม่เหรอเนี่ย มามามาให้แม่กอดชื่นใจสักหน่อยที่ลูก
เออไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ หนูไม่ชิน
คุณแม่ครับ พอดีวันไม่ชอบให้ใครมาถูกเนื้อต้องตัวนะครับ
อ้าวเหรอ งั้นมากินข้าวกับแม่ไหมลูก น้ำพริกปลาร้าของโปรดหนูเลยนะเนี่ย
อือหือกลิ่นอะไรคะเนี่ย
คุณแม่ครับ ไปกินที่อื่นได้ไหมครับ พอดีวันเขาเหม็นนะครับ
อ้าว แต่นี่มันบ้านแม่นะลูก
ถ้าคุณแม่ไม่ไปกินที่อื่น งั้นผมไปอยู่ที่อื่นแทนก็ได้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลูก แม่ไปกินในครัวก็ได้ลูก
อ๋อจริงสิ พี่มิววันต้องขอขอบคุณพี่มิวมากเลยนะ ที่ซื้อสร้อยข้อมือให้วัน สวยมากๆเลยล่ะค่ะ
คุณแม่ครับสร้อยข้อมือนี้สวยจังเลย คุณพ่อซื้อให้เหรอครับ
ใช่ คุณพ่อเขาซื้อให้ มันเป็นของรักของหวงของแม่เลยล่ะ
ผมขอได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกมิ้ว รอให้มิ้วมีงานมีการทำก่อน
ครับคุณแม่ โอ้สวยมากเลยเนี่ย
มิ้ว นั่นมันของแม่ไม่ใช่เหรอลูก
เออตอนนี้มันเป็นของคุณแม่ แต่ในอนาคตมันก็ต้องเป็นของผม งั้นผมขอเลยแล้วกัน
ถ้ามิ้วอยากได้ก็แล้วแต่มิ้วแล้วกัน
ไม่สวยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ๊ะ นั่นคุณยายนี่ ทำไมปล่อยให้คุณยายมานั่งกินข้าวคนเดียวในครัว แบบนี้ต้องประจานเนรคุณแบบนี้ต้องประจานให้เข็ด ไม่รู้หรือไงว่าคุณแม่เลี้ยงเรามากว่าจะโต ยังทำแบบนี้
ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เอาวันไปประจานลงในโซเชียล
วันใจเย็นเดี๋ยวพี่ขอถามก่อน
แม่คะ วันไปทำอะไรให้คะ
วันใจเย็น
ปล่อย คุณแม่รังเกียจหนูมากใช่ไหมคะ ถึงทำกับหนูแบบนี้
เดี๋ยวลูก แม่ไปทำอะไรให้หนู
คุณแม่บอกคนอื่นว่าโดนบังคับให้ไปกินข้าวในครัว นี่ไงคะ
คุณแม่ครับ คุณแม่ทำจริงหรือเปล่าครับ
แม่ไม่รู้เรื่อง แม่ไม่ได้บอกใครเลยนะลูก
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง ถ้าคุณแม่ไม่ได้บอก
วันใจเย็น เอาล่ะเอาล่ะ เอางี้คุณแม่ขอโทษวันก็แล้วกันครับเรื่องจะได้จบ
มิว รักเมียมากกว่าแม่เหรอลูก
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปรียบเทียบนะครับคุณแม่ขอโทษวันเดี๋ยวนี้
ก็ได้ลูก แม่ขอโทษนะวัน
เอาล่ะ วันจะไม่ถือโทษโกรธแล้วกัน คุณแม่ไปซักเสื้อให้วันหน่อย
แต่เครื่องซักผ้าก็มีนี่ลูก
มันเป็นผ้าราคาแพง มันต้องซักมือเท่านั้นค่ะ
ก็ได้ลูก
คิดถึงเหมือนกัน กินข้าวยังคะ เย็นนี้เหรอ เย็นนี้ไม่ว่าง ตอนนี้อยู่บ้านพี่ชาย เอามานี่นะ
คุยกับใครอ่ะ
เพื่อน
ฮะเพื่อนคุยกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่มันของส่วนตัววันนะ
ทำไมมีพี่แล้วยังคบซ้อนอีกวัน
วันไม่ได้คบซ้อน วันแค่คบเผื่อเลือก
พูดขนาดนี้เหรอ
โอ๊ย หืมกล้าทำฉันขนาดนี้ได้เหรอ เราเลิกกัน
พี่ขอโทษวัน
ไม่ต้องมายุ่ง
พี่ขอโทษ
ไป
เอ๊ะเสียงอะไรแล้วลูกมิวมิวเกิดอะไรขึ้น
วันพี่ขอโทษวัน
ไม่ต้องมายุ่ง
วันวัน วัน
มิวมีอะไรลูก
คุณแม่ไม่ต้องมายุ่งกับผมสักเรื่องได้ไหมนี่มันเรื่องระหว่างผมกับแฟน
มิวแต่แม่เป็นห่วงหนูนะ
แต่ผมโตแล้วคุณแม่เข้าใจไหมว่าผมโตแล้ว
มิวมิว มิว
วัน วัน วัน
ผู้ใดอกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้นั้นต้องได้รับผลกรรมที่มันก่อ
วัน เฮ้ยยา
มานะลูก แม่อภัยให้ทุกอย่าง
อ้าวคุณยายขาทำอะไรคะนั่น
อ้าวน้องดาว
คุณยายทำอะไรคะ วันนี้วันตรุษจีนเหรอคะคุณยาย
ไม่ใช่หรอกลูก
อ้าวแล้วคุณยายไหว้อะไรเหรอคะ
ยายเรียกลูกชายมากินข้าวลูกแล้วก็บอกเขาว่ายายอภัยให้เขาแล้ว
แต่เห็นคุณยายไหว้เขาทุกวันเลยนะคะ
ใช่ เขาต้องมาขอโทษยายทุกวันจนกว่าจะหมดเวรสิ้นกรรม
โห
มิว มาแล้วเหรอลูก แม่ให้อภัยแล้วนะลูก แม่ให้อภัยแล้ว แม่ให้อภัยแล้วนะลูก
เปรตมีหลายประเภท แต่ละประเภทก็ต่างกรรมที่ต้องชดใช้กันไป แต่เปรตที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ นอกจากจะทนทุกข์ทรมานแล้ว บางตนยังต้องกลับมาขออโหสิกรรมต่อพ่อแม่ทุกวัน วนเวียนไปจนกว่าจะหมดเวรสิ้นกรรม
ฮัลโหลอ้อมอยู่ไหนแล้ว
ถึงหน้าออฟฟิศแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
แต่ว่าเข้าออฟฟิศไม่ได้ แล้วนี่เธออยู่ไหนแล้วเนี่ยใบเฟิร์น
หุยแม่บ้านยังไม่ไปเปิดอีกเหรอ
ยังนะสิ ฉันรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย ไล่ออกได้เลยนะแม่บ้านคนเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวโทรตามให้
โอเคโอเค เดี๋ยวฉันรอนะ หืม มาแล้วเหรอ ทำไมบริษัทนี้จ้างแม่บ้านแก่จังเนี่ย
แกก็มีหัวใจเหมือนกันนะลูก
หืม แก่ก็มีหัวใจ รีบไปเปิดฉันร้อน
จ้าจ้า
ได้หรือยังเนี่ย บอกว่าร้อนนะ
ใจเย็นๆสิคะคุณผู้จัดการ ยายก็ทำอยู่เนี่ย
อุ๊ยถอยไปกว่าจะเปิดได้
จะรอดไหมเนี่ย ผู้จัดการคนใหม่อย่างเงี้ย
หุยเฟิร์น ห้องทำงานฉันสวยมากเลยอะชอบอะถูกใจสุดๆเลย เออ แต่ว่าฉันขอเพิ่มเงินมาดิ5,000ได้ไหมอะไหนจะค่าน้ำหอม แล้วก็ค่าเซ็ตผมฉันอีก ได้ได้ แต่อย่าพิจารณานานนะ คนเก่งๆอย่างฉันน่ะ หายากนะจะบอกให้ เออ โอเคเฟิร์น แค่นี้นะ เดี๋ยว ถังขยะทำไมไม่เอาถุงมาใส่ ขยันล้างนักหรือไง รู้ไหม มันเปลืองน้ำบริษัท ไปหาถุงมาใส่
ได้ได้ได้ เดี๋ยวยายไปเอามาให้นะ
เดี๋ยว ไม่รู้หน้าที่หรือไง เอาน้ำเย็นขึ้นมาให้ฉันด้วย
จ้า คุณผู้จัดการ
อะไรเนี่ยยาย
ก็น้ำเปล่าไงล่ะลูก
ต่อปากต่อคำหนูเหรอ หนูรู้แล้วว่ามันน้ำเปล่า ทำไมไม่เอาน้ำเย็นมา จำไว้เลยนะ ไม่ว่าแขกหรือพนักงาน ต้องเสิร์ฟน้ำเย็น
แต่น้ำแข็งมันหมดแล้วลูก
หมดก็ไปซื้อสิ โอ๊ย สงสัยต้องจัดระเบียบบริษัทใหม่มั้งเนี่ย
ได้ได้ได้ เดี๋ยวยายออกไปซื้อให้
ถ้าจะต้องจัดระเบียบ ยายจะโดนหนูไล่ออกคนแรก ทำไมเพิ่งมา
น้ำแข็งมันอยู่ไกล ยายต้องเดินไปซื้อ
ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ หรือไม่ก็ปีหน้า ไปชงกาแฟมา ไม่ได้ยินหรือไง ฉันจะกินกาแฟ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปส่งมาให้
ทำงานวันแรกก็หงุดหงิดเลย ขอขึ้น5,000นี่จะคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวยาย
อะไรอีกแล้วลูก ยายยังไม่ได้พักเลยนะ
อะไรกัน 11 โมงจะพัก ยังไม่เที่ยงเลย
แล้วหนูจะเอาอะไรอีก
ไม่เอาอะไรแล้ว แต่ห้องน้ำมันเหม็น ยายไปล้างห้องน้ำให้หน่อย
รอให้
ไม่ต้องรอ มันเหม็น หรืออยากจะโดนไล่ออก โทรฟ้องเจ้าของเลยดีไหม
ก็ได้
ฮัลโหล นี่ใบเฟิร์นอยู่ไหนอะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงหน้าออฟฟิศแล้วเนี่ย
ฉันขอไล่คนออกก่อนได้ไหม หงุดหงิดมากเลย
ฮะใจเย็นๆจะไล่ใครออก
ก็แม่บ้านนะสิ ฉันเห็นแล้วหงุดหงิดมากเลย
ฮะแม่บ้านมาเหรอวันนี้
ก็มานะสิ ไม่มาฉันจะหงุดหงิดขนาดนี้เหรอ
เออโอเคโอเคใจเย็นเดี๋ยวฉันขึ้นไป
อืม รีบขึ้นมาแล้วกัน
เป็นไงจ้าผู้จัดการใหม่หงุดหงิดแต่เช้าเลย
รับมาได้ยังไงแม่บ้านแบบนี้
หูยใจเย็นๆแจ๋วก็เป็นคนแบบนี้แหละแล้วตอนนี้แจ๋วอยู่ไหนแล้วล่ะ
ฉันใช้ให้ไปล้างห้องน้ำ นู่น พูดปุ๊บก็โผล่มาปั๊บเลย
มีอะไรให้ทำอีกไหมผู้จัดการคนใหม่
นั่นไงต่อปากต่อคำต่อไปนี้ไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกฉันขอไล่ออก
ออมเธอไล่คนนี้ออกไม่ได้
ทำไมจะไล่ออกไม่ได้ ในเมื่อฉันไม่ชอบพนักงานคนนี้
แต่เขาไม่ใช่พนักงาน
เธออย่ามาปกป้องนะเขาไม่ใช่พนักงานและเขาเป็นใคร
เขาเป็นแม่ฉัน
ไหนเธอบอกจะโทรตามแม่บ้านไง
ใช่ ฉันบอกว่าฉันจะโทรตามแม่บ้าน ฮัลโหลแจ๋ว อยู่ไหน ฮะลาเหรอแล้วทำไมไม่บอกล่วงหน้า อ๋อโอเคโอเค ฮัลโหลคุณแม่เหรอคะ หนูรบกวนไปเปิดประตูออฟฟิศให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าตอนนี้หนูรถติดมากเลยอะค่ะ วันนี้จะมีผู้จัดการคนใหม่มาด้วย ยังไงหนูฝากด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบไปนะคะค่ะรักนะคะ
คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
ใบเฟิร์น แล้วหนูจะจัดการยังไงกับผู้จัดการใหม่ของหนูล่ะลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่ ออมเธอขอฉันขึ้นเงินเดือน5,000ใช่ไหม
ใช่อย่าบอกนะว่าเธอพิจารณาแล้ว
อย่าว่าแต่5,000เลย เงินเดือนฉันก็ไม่ให้เธอขนาดแม่ฉัน เธอยังจะไล่ออกแล้วฉันล่ะเธอก็คงจะไล่ฉันออกบริษัทฉันคงไม่เหมาะกับเธอหรอกออม
นี่หมายความว่า
ฉันไล่เธอออก
เฮ้ยฉันไม่ง้อเธอหรอกบริษัทอื่นต้องการฉันเยอะแยะฉันเก่งเข้าใจไหมว่าฉันเก่ง
จำไว้นะครับ ไม่ว่าเราจะใหญ่โตจะร่ำรวย หรือจะเก่งแค่ไหน เราไม่ควรดูถูกคน เพียงเพราะเราคิดว่าเขาต่ำต้อยกว่า ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า คนที่เราดูถูกอยู่นั้น เขาอาจจะเหนือกว่าเราในบางเรื่องก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรนะลูก เราไม่ต้องรับคนเก่ง เรารับคนดี บริษัทเราก็อยู่ได้แล้ว
ค่ะคุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อย